มาเล่มี ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ตอบโจทย์ทุกสภาพผิว
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเล่าข่าวบันเทิงอีกแล้วนะคะ เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าบลิ๊งค์ค่ะถึงกับปรี๊ดแตกเลยทีเดียวนะคะ เมื่อนักร้องนักแต่งเพลงชาวมาเลเซียค่ะ ได้ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า YouKnowWhoIsMyFather นะคะ เพลงนี้นะคะมีท่อนร้องที่พาดพิงถึง BLACKPINK ค่ะ ซึ่งก็ทำเอาเหล่าบลิ๊งค์นะคะ ไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ถือว่าเป็นขวัญใจแฟนคลับทั่วโลกเลยล่ะค่ะสำหรับสี่สาวจากวง BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ จากค่าย วาย จี Entertainment ที่ประกอบไปด้วยเจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่าค่ะ BLACKPINK นะคะเป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปที่โด่งดังไปทั่วโลก โดยชื่อวง BLACKPINK นะคะมีความหมายว่า BLACKPINK คือความตั้งใจให้ตรงกันข้าม สีชมพูสื่อถึงความงดงาม แต่ความสวยไม่ใช่ทุกอย่าง พวกเธอเป็นทีมที่ไม่ได้มีเพียงแค่รูปร่างหน้าตาเท่านั้น แต่ยังมากไปด้วยพรสวรรค์ค่ะ และล่าสุดในโลกโซเชียลนะก็มีเรื่องที่ทำให้เหล่าบลิ๊งค์ทั่วโลกค่ะ ถึงกับหัวร้อนเลยเลยค่ะ เมื่อนักร้องนักแต่งเพลงชาวมาเลเซียนะคะ ร่วมกับเว็บพนันออนไลน์ทำเพลงที่มีชื่อว่า YouKnowWhoIsMyFather นะคะ เพลงนี้ค่ะ แต่งขึ้นเพื่อจิกกัดพฤติกรรมของผู้ชายกระเป๋าหนักในมาเลเซีย ที่ชอบอวดรวยว่าตัวเองเป็นลูกใคร แต่สิ่งที่ทำให้เหล่าบลิ๊งค์เนี่ยถึงกับของขึ้นเลยนะคะ คือเนื้อเพลงของเพลงนี้ค่ะมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่ามักจะมอง BLACKPINK แล้วช่วยตัวเอง
你看你啦，整天 OnlyFans，整天追 BLACKPINK，只会 B F K，and how you like that？
เนื้อร้องท่อนนี้นะคะ ไม่เพียงแค่จะหยามศิลปินในดวงใจค่ะ แต่ยังเป็นการเหยียดผู้หญิงอย่างแรง แน่นอนค่ะว่าแฟนคลับวง BLACKPINK เนี่ยค่ะ ตามไปถล่มนักร้องนักแต่งเพลงชาวมาเลเซียคนนี้ในโซเชียลกันยกใหญ่เลยนะคะ ทั้งยังเรียกร้องให้ลบคลิปวิดีโอนี้อีกด้วยค่ะ ถึงอย่างนั้นนะคะ แฟนคลับของนักร้องนักแต่งเพลงชาวมาเลเซียคนนี้นะคะ ก็ได้ออกมาโต้กลับว่า นี่เป็นแค่เพลงสะท้อนค่านิยมบางอย่างในมาเลเซียเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเล่นใหญ่ แถมหลายคนนะคะยังขอบคุณบลิ๊งค์ค่ะ ที่มาช่วยปั่นวิวให้กับเพลงนี้อีกด้วยนะคะ แต่ถึงยังไงค่ะเรื่องนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าบลิ๊งค์อยู่ดีค่ะ เพราะว่า BLACKPINK นะคะเป็นถึงแก้วตาดวงใจนะคะทำไมเหล่าบลิ๊งค์จะไม่หวงกันล่ะคะ
หมดเวลาของเล่าข่าวบันเทิงแล้วนะคะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรง สามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่ Facebook ไอ จี YouTube ของมาดามเม้าท์ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ